สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าสำหรับคนที่มีบัตร BEE DAY แล้ว บัตรสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง
บัตร BEE DAY 1ใบนะครับ สามารถนำมาลงทะเบียนได้ที่เคาน์เตอร์ลงทะเบียนหน้างานนะครับ ซึ่งบัตร BEE DAY 1ใบเนี่ยจะสามารถแลกแก้ว BEE DAY ได้2ใบครับ
เป็นแก้วหน้าตาอย่างนี้เลย
ครับผมแลกเข็มกลัดได้1อันฮะ
เห็นกันอย่างนี้
ครับผม เราก็ยังได้ซองยา B แฮงหรือว่าจริงใจนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งในซองยาเนี่ยจะประกอบไปด้วยคูปองอาหาร3ใบครับ แล้วก็คูปองเครื่องดื่ม2ใบครับผม
ค่ะ แล้วภายในงานก็จะมีอาหารและก็เครื่องดื่มให้เลือกรับประทานมากมายนะคะสำหรับพี่ๆที่ยังไม่มีบัตรนะคะ สามารถมาซื้อบัตรได้ที่หน้างานนะคะ ในวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ค่ะ บัตรราคาใบละ 555 บาทค่ะ ใครมีงานติดงานลางานมาค่ะ ติดลูกก็พาลูกมาด้วยค่ะ
ใช่ฮะ ครับผม
แล้วมาเจอกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ